ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้อง พบกับบทบาทเด็กบ้านทุ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่ 27 เมษา หลังจากที่รอคอยมานานนะครับเนาะ แม่แก้วตา งัวลูกแรกไอ้โบทนะครับ สม KF31 ถ้ารอลุ้นผลงานเป็นครับรอมาตั้ง10กว่ามื้อใจสิรูปสีขาดพี่น้อง เราจีเจ็บท้องเราให้เอาเบ้งออกลูกเบ้งออกเบ้งออกแล้ว ผสม KF31 ไว้นะครับเนาะ ตัวนี้ ก็ย่านเพิ่นมีปัญหา เพราะว่าเพิ่นอ้วนแห้ง ท้องใหญ่แห้งเนาะพี่น้อง ขอกกับขอกบ้านๆนี่ละ แม่นี่ซื้อมาได้เกือบ2 เดือนครับซื้อมาแพงอยู่แม่นี่ หักเพิ่นแห้งอยากได้เพิ่นอยากได้ของเพิ่นมา บรรยากาศตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็สิประมาณ5 โมงนะครับพี่น้อง ถุงน้ำค่ำมันจะออก จอบมาหลายมือแล้วครับมื้อนี้พาเพิ่นไปลามเพิ่นละหุ่น โอ้เพิ่นน้ำตาเพิ่นไหล <coughs> มีฮอตเอฟเฟกต์ระเบิด อ่ะเดี๋ยวถ้าตอนใกล้เพิ่นใกล้สิคลอดลูกสิ ถ่ายต่อนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำค่ำเพิ่นเขาก็ออกได้วัง10 นาทีนะครับเราบ่ทันได้ยอมเบ่งบ่ทันได้ยอมลุก จังใดจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งต่อตอนเพิ่นออกเนาะ ครับใจก็บ่ว่าสิถ่ายหรอกพี่น้อง แต่ว่าอยากเก็บไว้ เป็นที่ระลึกให้เรา นี่นะครับเนาะ ผลงานของเพิ่น เราเจ็บ เรากำลังเบ่งครับ เอาเบ่งลูกเบ่ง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 